อินเทอร์เน็ต
ครับ
ห้องแอร์เครื่องทำน้ำอุ่น
พามาดูหมายนะครับ
พร้อมอาหารและเครื่องดื่ม
หมายบ่อทรายพนัสนะครับ
ตั้งอยู่ถนนชลบุรี
บ่อทรายพนัสหรือสวนเกษตรนะครับ บ่อสวนเกษตร
บริหารโดย
อำเภอพนัสนิคม
มังค
จังหวัดชลบุรีนะครับ
089 407
เนี่ยครับทางเข้าหมาย
เมื่อท่านต้องการเป็นผู้ใดอย่าลืมเรียกใช้
ได้ข่าวว่ามีของใหญ่เข้านะครับ ช่วงนี้ ปลาบึกนะครับ ปลาบึกปลายี่สกนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ จะมีที่ลงไหม บ่อนี้ไม่ได้มาหลายปีแล้วนะครับ เมื่อก่อนตก ก็จะมีปลากระมังตะเพียนไซส์สวยนะครับ ปลาหมอตะกับ
และมีคุณภาพ
หมอช้างเหยียบ
โต๊ะจีน 89
เนี่ยทางเข้าหมายนะครับ
โต๊ะจีน 89 ทีมงานโต๊ะจีน
ดูเดี๋ยวไปดูบ่อนะครับ
คุณหนุ่มไร่หลักทอง 081 302
บ่อนี้ของใหญ่เยอะนะครับ แต่ว่า
081 302
เป็นหมายปราบเซียนนะครับ
โต๊ะจีน 89
ปลาเขี้ยวนะครับ แต่ว่าถ้าได้เข้าแล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับ นี่ครับทางเข้าหมาย
โอ้ยเศรษฐกิจก็แย่
ไม่ได้มาหลายปีแล้วนะครับ ก็
ใจเย็น
เปลี่ยนไปเยอะนะครับ อันนี้ทำบ่อกุ้งหรือเปล่าไม่รู้
ช่วยมาให้แล้วนะ
ฮะผู้ช่วย ผู้ช่วยอะไรเหรอ
ผู้ช่วยเกษตรกรตัวจริง ต้องผลิตภัณฑ์จากบริษัท
จะมีที่ลงไหมวันนี้
ผลิตภัณฑ์ N Function หัวเชื้อสกัด
ตอนนี้มาก็ประมาณบ่าย 2กว่าแล้วนะครับ
ใช้ฉีดพ่นแทนปุ๋ยกระสอบปุ๋ยเคมีผลิตภัณฑ์ไลซ์โก
จากระยองมาก็ขับรถประมาณชั่วโมงกว่านะครับ
โรคใบจุดใบด่าง
หมายเนี้ย
น้ำคอร่วงหยุดเชื้อราทุกชนิด ผลิตภัณฑ์อะบาแมกตินดับเบิลอีคุมค่าตั้งแต่ไข่หนอน ยันตัวแก่กำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟหนอนใบม้วน
โอ้คนเยอะนะครับ
คุมเลนสำหรับนาข้าวหวาน
จะว่างหรือเปล่าไม่รู้
คุมหญ้าคุมวัชพืชต่างๆคุมไปตั้งแต่แรกเริ่มประหยัดกว่า
มีที่ลงไหม
จาก 100 บาท ประหยัดแรงงาน ประหยัดต้นทุนกำไรเห็นเห็นนอกจากนี้ยังมีฮอร์โมนพืชกระตุ้นการ
ท้ายบ่อมีรถจอดอยู่สามคันนะครับ
ได้ผลผลิตมากกว่า ประหยัดต้น
โอ้ต้นสะเดา
อันตรายต่อร่างกายและ
ต้นสะเดาก็มีนะครับ
ที่คุณรักเรดิโอ FM 89 โทร 038 466 442
เราจะไปลงตรงไหนเนาะนี่ จะมีที่ลงไหม
ศูนย์วิจัยจากมหาวิทยาลัยในอเมริกาพบว่าแหล่งสะสมเชื้อโรคที่หลายคนมองข้ามคือเครื่องซักผ้า ซึ่งมีเชื้อโรคตกค้างมากถึง 10 สายพันธุ์ เครื่องซักผ้าไม่สะอาดมีกลิ่นอับ
ทางขรุขระนิดนึงนะครับ
มีคราบ อย่าปล่อยให้เครื่องซักผ้าของคุณมีคราบสกปรกตกค้างเพราะจะทำให้การซักผ้าของคุณยิ่งซักยิ่งสกปรก
โอ้โหผักตบ ก็เยอะ
ถึงเวลาที่คุณต้องใส่ใจสุขอนามัยของคนในครอบครัวอย่างจริงจัง วันนี้เริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องซักผ้า วันนี้เริ่มต้นซักผ้าให้สะอาดด้วยการทำความสะอาดเครื่องซักผ้าอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อเดือน
โอ้โหผักตบ เยอะมากนะครับ
แต่เรียกช่างมาล้างครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า 500 บาท เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำเองได้สบายมากเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น
ผักตบเยอะมากนะครับ
สะอาดปลอดเชื้อโรคแน่นอนด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องซักผ้าได้รับการยอมรับและแนะนำต่อๆกันจากผู้ทดลองใช้จริงกำจัดคราบสกปรกเชื้อราแบคทีเรียที่ตกค้างในถังหมดปัญหาเสื้อผ้ามีกลิ่นอับชื้นรับรองความสะอาดของเสื้อผ้าไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม
เดี๋ยวไปดูท้ายบ่อนะครับ มีรถจอดอยู่3 คันอยู่ ที่ลงหรือเปล่านะครับ
สนใจสั่งซื้อได้ที่ดีเจน้ำค้าง FM 89 083 585 9530
โอ้ผักตบ นี้ฝั่งต้นตาลนะครับ โอ้ผักตบเยอะมาก ก่อนเคยทำแผงโซลาร์เซลล์
กินน้ำปลาที่ไหนก็ไม่อร่อยเหมือนน้ำปลาน้ำค้าง
แต่เห็นขอยกเลิกไปแล้วนะครับ
น้ำปลาใส่น้ำตาลหรือน้ำปลาตราน้ำค้าง
เลยกลายเป็น ล้างเลยนะครับ
น้ำปลาเรานี่แหละไม่รู้ว่าตราอะไรแต่ดีเจน้ำค้างเขาเป็นคนขายเห็นบอกว่าใครฟังเพลงเขาต้องอุดหนุนน้ำปลาเขาแล้วจะคุยกันรู้เรื่องไปลองซื้อมาชิมดูบอกได้คำเดียว
เนี่ยครับ เนี่ยครับโอ้โหยิงปลาได้ปลาอยู่นะครับ มียิงปลาด้วย
เอ้ย เนี่ยกินติดกันงอมแงมเชียวไม่เคยขาดบ้านเลยขนาดไปทำงานยังต้องพกไปเลยนั่นเนี่ย ขนาดนั้นเชียวเหรอเวอร์ไปเปล่าอยากลองไปซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
ปลาใหญ่ๆเยอะนะครับ
ขายหลายที่เลยที่สถานี FM
วันนี้วันอาทิตย์
89 ที่ร้านเจ๊ป่องเนินตัวที่ร้านเจ๊ทิพย์หัวถนนและที่รถเจ๊ขาวรถขายกับข้าวเคลื่อนที่ก็ยังมี
จะมีที่ลงไหม ผมลองไปดูนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดู
ข้าว
ที่แรกเขาจะทำแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
ข้าวกข43
ทำแล้วแต่ว่าเห็นยกเลิกนะครับ
ข้าวกข43
ก็เลยลอยตัดตามน้ำ
ในปัจจุบันผู้คนส่วนใหญ่หันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นอาหารถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนเหล่านี้หนึ่งในนั้นก็คือข้าวทางเลือกสำหรับผู้บริโภคที่ได้รับการวิจัยและรับรองจากกรมการข้าวข้าวหอมพันธุ์กข43มีคุณค่าทางโภชนาการสูงที่สำคัญมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำกว่าข้าวพันธุ์อื่นๆข้าวกข43ข้าวนุ่มหอม
เต็มเลยนะครับ ตามบ่อ
กินง่าย น้ำตาลน้อย อิ่มนาน มีจำหน่ายที่คนรักถิ่นเรดิโอ และร้าน
ถ้าฝนตกนี่อันตรายนะครับ เส้นเนี้ย
โทร 038
ถนนลื่น
466 442
ไม่รู้จะมีน้าเขาถอนหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ถอนคงไม่มีที่ลงนะครับ
ถึงเวลาจะผ่านไป แต่หัวใจยังคิดฮอด ได้เวลามาย้อนความหลัง มาฟังเพลงหวานสบายๆ เพลินๆ ไปกับดีเจนกกะยา ดีเจหยัง คือไปซื้อนกกะยา เอ้า แม่นติ จักแล้วเนาะ เห็นแต่นอหนูนำหน้ากับงองูนำหลัง สรุปว่าดีเจหยังซั่น คนซื่อดีเจน้ำค้าง เอาใหม่ซะ ได้เวลาเพลินเพลง ไปกับดีเจน้ำค้าง ในสไตล์แนวเพลงดังในอดีต ที่คิดถึงในฉบับเพลงญี่ปุ่นเก่าๆ ไปกับเสียง
ถึงแล้วนะครับ
ในสไตล์ของดีเจน้ำค้าง